สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ อากาศก็สิอยากเย็นๆได้ท่านผู้ชมเอ้ยเออหนาวคือกันอยู่บ่ทางอื่นก็ดี <laughs> สกลเฮาสะอบปะทิโทเออบ่แม่นมันอยากติดลบพุ่นบ่นี่เย็นๆมือนี่ก็เบิ่งโน้นี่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 เออบ่รู้ว่าร่างกายเฮามันอยากเฒ่าชะแลแก่ชราก็เลยว่า อากาศหนาวธรรมดาก็เลยอยากหนาวกว่าหมู่บ่เนี่ยใดๆ <laughs> ตามที่ได้ตรวจสอบเบิ่งเนาะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้อากาศหนาวอากาศเย็นนะอืมอยากคือกันสักเห็นว่าจังซั่น <laughs> เช้านี้คุณตาพามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ประเภทต้นกวัก นี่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 ช่วงที่เขาออกดอกมันก็งามสวยดอกสีขาวเนาะบานสะพรั่ง แต่ช่วงนี้ยังบ่ออกดอกก็บ่เป็นหยังเอามาให้ดูให้ชมกันก่อนเพราะว่า เพิ่งได้มาใหม่ตัวนี้อืมไปเบิ่ง อ้าว อันนี้คือต้นกวักพุทธเจ้าหลวงใช่ไหมเราปักซื้อไว้ปั๊บแม่นแล้ววะแม่นได้มากับผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน ไป ไปหาซื้ออันต้นไม้ต้นไม้มงคลเพราะว่าละอันเท่านี้เราสีขายต้นไม้เนาะขายของพวกการเกษตรมีดผ้าจอบเออเคี้ยวแบบนี้เออ แต่ว่า ไปเมื่อวานนี่เห็นเพื่อนเอาต้นอันนี้มาอ้าว ไปเบิ่งในเน็ตมันอยากแพงแน่จังหน่อยได้ต้นนึงก็ประมาณโยสี่ห้าร้อยพูดละต้นนี้เออ ปามันแพงปานนั้นบอกคุณตาวิทย์แพงได้ของแท้มันแพงแต่ถ้าหากเฮาส่งเวลาที่เฮาสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนี่ทางออนไลน์นี่ บางทีมันบ่ตรงปก แม่นอยู่เฮาอยากได้ตัวนี้ แต่ ส่งมานี่มันบ่แม่นตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ยเออเขาเรียกว่าไม่ตรงปก <laughs> เวลาที่เอารูปมาโชว์ให้เฮานี่เออกวักพุทธเจ้าหลวงกวักพุทธเจ้าหลวงเออแต่เวลาเฮาซื้อไปสั่งมาแล้วมาเปิดออกแหละ พอเปิดออกมาแล้วมิใช่เป็นตัวอื่นเห็นบอกอันนี้เขาเรียกไม่ตรงปกแต่ที่เฮาเห็นนี่อืมคุณตานะเพิ่นบอกว่า ลักษณะของกวักพุทธเจ้าหลวงนี่ จะเป็นใบบิดงอนะแล้วก็ปลายใบนี่จะเป็น จะงอยเหมือนปากนกเห็นไหมนี่นี่นี่บิดงอนี่ของแท้เลยนี่บิดบิดบิดตัวนี้ก็บิดไหมบิดเหมือนกันอันนี้กวักมหาโชคหรือกวักนางพญาใหญ่ หรืออาจจะเป็นกวักพุทธเจ้าหลวงก็เป็นได้เพราะ เขามีลักษณะบิดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์มันก็เลย ใบของเขาก็เลยงามใบใหญ่แต่ก็มีความบิด แต่ว่าจะงอยปากของใบนี่เออจะงอยปลายของใบก็งุ้มเหมือนกับ ปากนกเหมือนกันนะอ่าตัวนี้เด้ตัวนี้ก็ลักษณะแต่อาจจะเป็นคนละสายพันธุ์ก็ได้อืมสายพันธุ์หมายความว่ากวักพุทธเจ้าหลวงสายนี้มันสิอวบ ใบใหญ่ แต่สายพันธุ์นี้จะมีความเรียว อ่าทะมัดทะแมงถ้าเป็นคนก็คือนักกล้ามว่าง่ายๆไปเออมีรอยเอ่อเส้นมีกล้ามมัดเป็นมัดเนื้ออืม หรือ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ที่คุณตาวิถีไทยเอามานี้แหละคือของแท้เพิ่นว่ากวักพุทธเจ้าหลวงจะมีลักษณะใบ หงิก ใบหยิกเป็นเกลียวคลื่นแบบนี้เพิ่นว่าอืม แล้วก็ปลาย ของใบนี่ก็จะมีจะงอยแหลม มากกว่ากวักมหาโชคและกวักนางพญาใหญ่ซึ่งเป็น ตระกูลเดียวกันอืมกวักพุทธเจ้าหลวงก็มาจากกวักนางพญาใหญ่หรือกวักมหาโชคนั่นเองแต่เขา เรียกว่าข้ามสายพันธุ์ว่าง่ายๆไป อ่าเขาเรียกว่า แปลงแปลงอ่าแปลงกายมาเป็นตัวนี้ <laughs> ที่ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปอ่านดูในประวัติ ความเป็นมาของกวักพุทธเจ้าหลวงนะ อ่าทีนี้ คำว่ากวักพุทธอ่าชื่อพระพุทธเจ้าหลวงนี่คนสมัยตะเก่าตะกี้เขาจะเรียก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเห็นไหม เรียกว่าพระพุทธเจ้าหลวงก็หมายถึง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั่นเองเนาะมาตั้งชื่อของเพื่อนแล้วก็เพื่อให้ หมายความว่าเพื่อนอาจจะเป็นคนค้นพบ สายพันธุ์ตัวนี้ซึ่งมีความแตกต่างคือแปลงจากกวักนางพญาใหญ่และกวักมหาโชคมาเป็นกวักตัวนี้อ่าก็เลยตั้งชื่อไอ้ไอ้ประวัติที่คุณตาวิถีไทยเขาไปอ่านเบิ่งอยู่ใน YouTube นะที่ที่มีคนมาลงไว้อาจสิบ่แม่นก็ได้แต่ถ้าบ่แม่นก็ขออภัยเนาะอาจสิมีความคลาดเคลื่อนหรือว่าคุณตาอาจสิไปอ่านเว็บไซต์ที่มันไม่ถูกต้องเนาะ <laughs> ก็ขออภัยหลายๆเอาเป็นว่า กวัก พระพุทธเจ้าหลวงนะ มาจากกวักนางพญาใหญ่และกวักมหาโชคแปลงมาเป็นตัวนี้เออคุณสมบัติ เรามาพูดถึงคุณสมบัติของกวักพระพุทธเจ้าหลวงประการแรกฟังแต่ชื่อเห็นไหม กวักพระพุทธเจ้าหลวงเป็นต้นไม้มงคลแน่นอน อ่ามีชื่อ ที่เป็นมงคล รอห้ารัชกาลที่ห้าเห็นไหม งามเป็นมงคลปลูกไว้แล้ว แล้วหลายคนบอกว่าเป็นต้นไม้วันพ่อในช่วงเดือน อ่าธันวาพฤศจิกาธันวานี่เขาสิออกดอกนะออกดอกงามเดือนวันเอ่อช่วงช่วงเดือนอ่าธันวานี่นะสิออกดอกสะพรั่งงามสวยงามนะ อืม ประการที่สามเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เขาออกดอกนี่มันงามนะสวยงามนักแลดอกของเขาดอกสีขาว อ่าดอกสีขาวบานสะพรั่งสวยงาม เห็นไหม ประการต่อมาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ หลายๆชนิดหลายๆต้น ซึ่งเป็นต้นไม้นี่ก็จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า ที่เราเคยเรียนในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นก็สิเป็นต้นไม้คลายออกซิเจนอืม ประการต่อมากวักพุทธเจ้าหลวง ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่าน หรือบางโรงเรียน เอาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีความสวยอย่างไรเวลาที่เขาออกดอก ให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีได้ถ่ายภาพเห็นบ่ อันนี้พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนโครงการอพสท นักเรียนชอบมากวิชานี้หรือวิชาอื่นๆเกี่ยวกับการงานพื้นฐานอาชีพวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของต้นหน้าที่ของต้นกวักพุทธเจ้าหลวงว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้างใบ ก้านใบหัวที่อยู่ข้างล่างและก็ราก ในแต่ละส่วนนั้นมีหน้าที่อะไรครูก็อธิบายให้นักเรียนได้รู้นะ วิชาการงานพื้นฐานอาชีพก็วิธีการแยกหัววิธีการแยกต้นช่วงที่เขากำลังเอาต้น มีต้นใหม่ขึ้นมา ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงระยะเวลาในช่วงที่มีดอกก็พานักเรียนมาวาดมาระบายสีมาเก็บตัวอย่าง แห้ง เห็นบ่ปาทุกขักขนาด ในลำดับต่อมา ในรั้วมหาลัยก็เอาไปวิเคราะห์วิจัยไปศึกษาค้นคว้าว่าแท้จริงแล้วกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรมาจากต้นกวักมหาโชคและกวักนางพญาใหญ่จริงไหมเห็นบอก นักศึกษาในรั้วมหาลัยก็จะสืบค้นตามตำรับตามตำราตามเว็บไซต์ต่างๆที่มีคนเขียนไว้บันทึกไว้นะจริงไหมอ้างอิงอ่าอย่างนี้เป็นต้นเนาะทีนี้เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็มาโพสต์ลง YouTube Facebook ไลน์ TikTok นะอ่าเพื่อที่จะให้คนนี่ได้รู้จักเกี่ยวกับต้นกวักมหาต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวง เอามาลงไว้ ทีนี้ใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกประเภทหนึ่งนะที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งอยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook อยู่ในเพจอะไรต่างๆนี่ไว้ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ของแท้นี่ ต้นหนึ่งเป็นพันได้ อืมเป็นพัน ป้าแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย แต่เดี๋ยวนี้ก็ถูกลงมาแล้วล่ะนะถูกลงมาแล้วเพราะว่าต้นไม้ต่างๆที่ราคาแพงๆเดี๋ยวนี้ก็ drop ลงมาจากต้นละพันก็เหลือห้าร้อยจากห้าร้อยก็เหลือสองร้อย สามร้อยนะจากสองร้อย สามร้อยก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยเอ่อเหลือแปดสิบเหลือห้าสิบอะไรตามอ่าตามกระแสว่าง่ายๆไปจากราคาแพงๆก็ลด drop drop ลงมาอ่าคนที่อยากซื้ออยากหาต้องการเอามาปลูกก็หาได้ซื้อได้ในช่วงนี้เนาะอ่าอย่างเช่นอ่าต้นเสน่ห์จันขาวนี่ต้นหนึ่งเป็นพันนะเดี๋ยวนี้กระดอบลงมาต้นละสี่ร้อยห้าร้อยนะต้นเล็กๆก็ร้อยกว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นเนาะ <laughs> เออหลายคนบอกคุณตาวิถีไทยกวักพุทธเจ้าหลวงกำลังเพาะอยู่ค่ะคนว่าเออบางคนก็บอกว่าอยากได้มีไหมคุณตาวิถีไทยแบ่งมาให้หน่อยเอาเป็นแบบกวักพุทธเจ้าหลวงแท้นะว่าสันบ่เอานางพญาใหญ่บ่เอากวักมหาโชคมานะเพิ่นว่าอืมเอาที่เป็นของแท้ที่เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงแบบนี้นี่นี่ที่คุณตาเอามาให้ดูนี่มันทรงคือนี่นี่ที่เป็นใบหงิกงอแล้วก็ปลายใบไอ้มีจะงอย งองุ้มเหมือน จะงอยปากของนกนั่นเองที่มีคนตั้งข้อสังเกตไว้แล้วก็มีคนมาเปรียบเทียบให้ดูเนาะใน YouTube อ่าแต่ถ้าว่ามีข้อเปรียบเทียบอย่างอื่นก็มาเล่าสู่กันฟังนะสำหรับคนที่ติดตามคุณตาวิถีไทยมาเล่าสู่กันฟังว่าเออที่คุณตาพูดนี่มันจริงไหมมันถูกอยู่บ่อันกวักพุทธเจ้าหลวงมีประวัติความมาเป็นแบบนี้มาจากสองสายพันธุ์ต้นนั้นเนาะอืม นอกจากจะขายได้เป็นสร้างรายได้แล้ว กวักพุทธเจ้าหลวง ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอากวักพุทธเจ้าหลวงมาฝากยาย วันนี้ยายก็เดินไปตามต้นไม้มงคลต่างๆมันก็มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ได้กวักพุทธเจ้าหลวงมา ลงคอนเทนต์วันนี้พอดีขอบน้ำใจจริงๆ เป็นต้นไม้มงคลเป็นต้นไม้หายาก ตาก็ไม่มีอะไรจะฝากบรรดาน้องๆที่มาชมต้นไม้มงคลที่บ้านสวนของคุณตาวิถีไทย วันนี้เตรียมกวักพุทธเจ้าหลวงไว้ให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะมาสันปาทิโททิโทคุณตาวิถีไทยเออ คนที่มาศึกษาดูงานบ้านของเพื่อนนี่ก็มีต้นไม้มาฝาก มาติดไม้ติดมือกลับบ้านเนาะ <laughs> อยู่ใส่เนาะสวนต้นไม้มงคลของคุณตานี่อยากไปศึกษาดูงานอยากไปเยี่ยมเยียนเด้ว่าซั่นเออเพื่อสิได้ต้นไม้มงคลติดไม้ติดมือมาบ้างโดยเฉพาะกวักพุทธเจ้าหลวงในเช้านี้มันช่างเป็นอะไรที่เป็นมงคลอยากได้เพิ่นว่าบางคนยังบ่มีเด้เออบางคนมีก็แบ่งปันกันไปเนาะท่านผู้ชม <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสี ผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือกวักพระพุทธเจ้าหลวง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม